ยามเที่ยงนะครับ ก็ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ บอกถึง แนวทางนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมตัวที่เหลือ นะครับ เพราะว่าอันนี้ ก็ได้รับสาร ล่าสุดละนะครับ ว่ากว่าจะเคาะวันกว่าจะเข้าที่ประชุม กว่าจะ ได้วันกันออกมานี่ก็หลายขั้นตอนหลายมติอยู่นะครับ สุดท้ายก็ เป็นที่ จริงๆก็ต้องรอใบที่ <coughs> จากเป็นทางการหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นทางการมากๆนะ เพราะว่า สืบมาจากหลายสายแล้วก็ทั้ง ทั้ง หลายสายนะครับ หลายสายก็ยืนยันมาเป็นว่าว่าเป็นวันนี้นะครับ ทั้งที่เป็นแบบอ่ากึ่ง Official นะ แล้วก็แบบ ข้อมูลสายแบบ <laughs> สายเร่งด่วนนะครับ สรุปนะก็คือวันที่สอบในสิบตำรวจปราบปรามเนี่ยนะครับหรือว่า นสตสิบสี่เนี่ยนะครับ ก็เคาะมาแล้วนะครับ เป็นวันที่นะ เป็นวันที่สิบแปดนะครับสิบแปดมิถุนายนหกหกนะครับ นับไปจากนี้ก็ อ่ะเดือนนี้ไม่คิดแล้วกันนะครับเมษา พฤษภา นะครับเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบแปดวัน เนี่ยประมาณเจ็ดสิบแปดวัน นะครับ อ่าก็ ใช่ไหมเจ็ดสิบแปดวันเนาะ นะครับประมาณเจ็ดสิบแปดวัน ก็ ข้อดีข้อเสียนะมันมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับ อ่าข้อดีก็ มีระยะเวลาเตรียมตัวสำหรับแก๊งที่ไม่พร้อมนะครับวิชาการยังไม่เข้มขังเนี่ยร่างกายยังไม่ได้ยังอ้วนอยู่ยังว่ายน้ำยังไม่ถึงเกณฑ์ยังวิ่งไม่ได้นะครับ บี เอ็ม ไอ เกินอะไรเงี้ย นะครับก็ สามารถแปลงร่างได้นะในระยะเวลาสองเดือนกว่าเนี่ยนะครับ ก็ ก็ถือว่ายังมีเวลาฟิตซ้อม นะครับยังมีเวลาปรับ skill ปรับทักษะของตนเอง นะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยมันก็มีเยอะ <laughs> ว่าหลายคนก็ทั้ง งบประมาณในการติวงบประมาณ ในการอะไรต่างๆนะครับงานธุรการต่างๆ <coughs> ก็ ก็ไม่เป็นไรนะทุกอย่างมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับแต่ก็เข้าใจทุกคนเนาะก็ ก็ดีแล้วที่เขาเคาะวันสอบ เออ เป็นวัน เป็นที่แบบแน่นอนนะครับแบบไม่มีอะไรเลื่อนลอยแบบบางทีแบบ ปึ้งมาสอบเลยอย่างเงี้ยมันก็แบบเออตั้งตัวไม่ทันแต่ว่านี่ก็ ประกาศเลื่อนมาจากใช่ไหมเลื่อนมาจากมกรากุมภานู่นใช่ไหมนะครับมาเป็นมิถุนายนนะก็เลื่อนเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรดีที่เขาได้วันนะครับดีกว่ารอแบบเลื่อนลอยนะเราจะได้มีแผนมีเป้าที่ชัดนะครับมีไทม์ไลน์ที่ชัด อ่ะโอเคเนาะก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ ก็อยากจะมาฝากให้น้องๆว่าเออเขาเคาะวันสอบมาแล้ว เราเราต้องวางแผนในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวในการฟิตซ้อมร่างกายนะครับต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะครับ โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเนี่ยเป็นการมาพอดแคสต์เบาๆว่าวันสอบที่แบบที่แท้ทรูนะออกมาแล้วนะครับเออก็เป็นกำลังใจให้โอเคครับ ไม่มีอะไรก็พักผ่อนแล้วก็เตรียมทำงานช่วงบ่ายกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ